ครูออย
ยกมือบ่
ครูกันครับนับซ้อยกันรูปสามเหลี่ยมจากคน ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง6 คนนะครับ จื่อรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไผมักรูปสี่เหลี่ยมยกมือ นับขับเป้าคุณครูออยครับ จื่อไว้ถ่ายรูปไว้พร้อมเด้อ เท่าไหร่นะ18หกเหลี่ยมครับ1 2โอ้สุดยอดมีคนที่สองท่านทำเอาไว้รูปไข่วงรีครับ
เบิร์ด
ผู้ชาย รวมเป็น3 4คุณนะเนาะสุดท้ายเอาล่ะครับ ว่าชีวิตที่ผ่านมาในครอบครัว ท่านเคยเป็นพ่อยังไงสำหรับสองท่านนะ
โอ้
ท่านเป็นแม่ยังไง อย่าคิดตัวผมไหนหนักไปแล้ว
ค่ะค่ะ
สามเหลี่ยม6 3 4 5 6ขอเสียงปรบมือ นั่งลงครับท่านครอบครัวได้มั่นคง เป็นสุขอบอุ่นตรงไปตรงมา
โอ้คือข่อยอยู่เลยค่ะ
ทรงคือข่อยอยู่ เจ้าเลือกอย่างสัตว์
ไปเลือกสามเหลี่ยม
ทรงคือข่อยอยู่คืออยู่บ่ครับคืออยู่ครับ
กระยาคนเลี้ยง
ตาดวงใจเลี้ยงลูกแบบประคบประหงมนะครับช่วยเหลือลูกทุกเรื่องทุกด้าน
โอ้ยแห่งคือนี่ค่ะ
แต่นะครับ
ระวังอย่าง
ระวังระวังนะระวัง ลูกของท่านจะเติบโตแบบช่วยเหลือตนเองไม่ได้เลย แพงโพดนะแพงหลาย
กำลังฝึก
สี่เหลี่ยมได้ป่ะนี่สี่เหลี่ยมได้แม่แบบสี่เหลี่ยมครับอารมณ์มั่นคงรักหวานชื่น นะครับเป็นที่รักของลูกมากครับท่านเป็นที่รักของลูกมากครับต่อไปครับ ต่อไปครับ แต่น่าเสียดายนะครับพ่อแม่แบบสี่เหลี่ยมนะครับ แม่แบบสี่เหลี่ยมนะครับน่าเสียดายท่านอืดอาดยืดยากไปนิดหนึ่ง
ตามลูกไม่ทัน
ท่านจะตามลูกไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาแชทไลน์เฟซบุ๊ก แล้ว เขาไปอ่านหนังสือเนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ครับรายงานเด็กเขาไม่อ่านแล้วครับหนังสือ
เอาทาง
เขาใช้ AI บอกเลยว่าเขาต้องการเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ มันเห็นรายงานเนี่ยเขาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นท่านต้องปรับนะปรับให้เข้ากับยุคสมัย คุณพ่อวิบอกว่า บ่ได้คู่แต่ยั่วครับ อ่านเป็นอยู่หนังสือพระคัมภีร์แต่บอกว่าอะไร เบะ
บ่เห็นหู
บ่เห็นหุง อ่านปันเบะฟังแหน่ นี่นะครับ มันต้องมีเทคนิคนะครับต่อไปเลยครับ และ หกเหลี่ยม สองคนยืนหน่อยครับหรือครับ
ว้า ว้าขนาดเลยโอ้ย
บ่ได้ใจมันมากอกเลยครับ ครับ กล้าได้กล้าเสียครับเป็นแม่ที่กล้าได้กล้าเสียครับต่อเลยครับ ต่อเลย
ขยันอีกแล้วค่ะเจ้า
ลูกท่านจะประสบความสำเร็จ มากกว่าใครๆนะครับ ขอเพียงว่า ให้ท่านลดลงมานิดหนึ่ง ลดลงมาหาความพอดีพองามพอเพียง อย่าเวอร์หลายนะ ให้มันพอดีพอดี เมื่อท่านเป็นแม่เมื่อท่านเป็นแม่ เมื่อท่านเป็นผู้ปกครองอยู่กับหลาน หากอยู่ที่พอดีพองามพอเพียงลูกหลานของท่านจะประสบความสำเร็จมากที่สุดกว่าใครๆขอเสียงปรบมือให้แม่สองท่านนะครับ เชิญต่อไปครับ สุดท้ายได้ไหมครับ ผมฮะสี่คน สาม สี่สี่สี่แล้วมีผู้ชายสองคนเลยเนาะ เจ้าก็เลือกวงกลมเหรอ วงกลม ท่านเป็นพ่ออย่างไร เมื่อกี้นี่เจ้าติตะแม่เด้อเมื่อกี้นี่ผมชื่อไว้ มาเบิ่งว่าท่านเป็นพ่ออย่างไร ขอบคุณครับ ท่านเป็นพ่อที่มากด้วยมนุษยสัมพันธ์ครับ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนสร้างความสุขให้กับทุกคนรอบข้าง ฮะ ถูกต้อง เอาบ่ได้เป็นลาวคุณจักว่าถูกต้อง โอ้เรามองเราเห็นเขา ครับครับสร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวและบุคคลรอบข้างนะครับ
มีแต่อยู่เหรอ
มีอยู่ได้แต่ อันนี้มันมาแล้ว
แต่
แต่ท่านต้องระวังมากที่สุดก็คือ ลูกของเราหลานของเรา มันมายุคเรียกหลานเลยเนาะลูกของเราหลานของเราจะปลื้มท่านสุดๆจนไม่ยอมรับคนอื่น ท่านคือพระเอกในดวงใจเขาอะนะ จนบ่ยอมรับคนอื่น เขาสิมาล้อเลียนท่านนี่บ่ได้เลยครับ มันสิยอมตี มันสินะ โอ้ มึงด่ากู กูบอกมึงด่ามึง ตีเลยครับ นะครับ ให้ระวังจุดนี้นะครับ ต่อเลยครับ สุดท้ายทั้งเบิดทั้งสิ้น
พ่อแม่ในฝันคือพระเจ้า
ที่ผมเว้ามา มันอาจจะถูกอยู่บ้าง เพราะว่ามันเป็นการสำรวจของสถาบันประชากรศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ทำการวิจัยออกมา แต่
แต่พระในบ้านเนาะ
แต่มันบ่เกินคำสอนของพระเยซู
ถูกต้อง
ที่ผมสิเว้าต่อไปนี้ว่าพ่อแม่น่ะคือพระในบ้าน พ่อแม่น่ะคือครูคนแรก พ่อแม่น่ะคือเพื่อนที่แสนดีของลูกของเรา เฮาสิเห็นว่าลูกหลานเขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านมา เขาเบิ้ลแอ้นแอ้นแอ้น เขาฮู้เลยว่าเขาชวนเดียวไปไส ไปหม่องใด เพราะเขาเป็นเพื่อนที่แสนดีต่อกัน ดังนั้นสิ่งที่มันจะมาดูแลลูกหลานครอบครัวของเราคือว่า พ่อกับแม่เป็นพระในบ้านไหม เป็นครูคนแรกไหม เป็นเพื่อนที่แสนดีกับเขาไหม เป็นเพื่อนที่สามารถคุยเรื่องผู้สาวกับลูกได้บ่ คุยเรื่องผู้บ่าวกับลูกได้บ่ อีหลา เจ้าคุยบ่าวบ้านใด บักหลา ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านใด ต้องคุยได้ปานนั้น จั่งสิเอาลูกหลานยุคใหม่อยู่ เชิญต่อไปเลยครับ เอาครับ จบเลยนะ ไปอันที่ 3 เลยครับ อ่าน
อ้อออมอ้อ อ่านได้ ขอให้อ้อออมอ่อย อ่อยเอาเทื่อละหน่อย อ่อยเทื่อเล็ก
เอา พอ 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 ผมจะอ่านให้ฟัง พยานต่อไปนี้นะครับ ถอดออกมาจากคำสอนของพระเยซูเจ้า แปลออกมาเป็นภาษาง่ายๆ ว่า ครอบครัวดีมีสุข ครอบครัวดี คนดี สังคมดีจะเกิดขึ้น หากพ่อกับแม่ใช้หลักแห่งความรักของพระเยซูเจ้า หากพ่อกับแม่ตระหนักเสมอว่า จงกลับมา ท่านมีภาระนะ แต่เราจะให้ท่านได้พักผ่อน ให้บ้านมันเป็นแหล่งความรัก ขอให้อ้อออมอ้อย อ่อยเอาเทื่อละหน่อย อ่อยเทื่อเล็กเทื่อน้อย ยังสิได้สู่อัน
มันสิออยได้บ่ เขาเจ้าว่าไปกินเหล้ามานี่
มันสิออยได้จั่งใด เมาเซมา
ได้ยินเพิ่นว่า
แม่นความเจ้าอันนี้ก็ได้ ผมก็บ่เถียง ลองฟังดูครับ ลองฟังดู มันสิออยได้จั่งใด ขอให้เอาะ อ่อม อ้อย เอาสามคำนี้ก่อนเด้อ เอาะ เคยเฮ็ดบ่ครับ น้อย ผักเด้
ผักก็พอดีกับ
ผักก็พอดีกับปลา ไฟเด้
ไฟก็ให้มันบ่แฮงบ่ค่อย
อ่อนๆ น้ำเด้
พอดี
ครับ เอาะ
ปลาเพื่อสิเอาะได้เนาะ ย่านไหม้หม้อ
มันเมามากครับ เอาะ เอา อย่าด่ามันหลาย เอาะจักหน้อย ถ้าสิด่าก็พอดีเอาะนี่นะ
ถามคน
ขอให้เอาะ เอาะบ่ได้เฮ็ดจั่งใดครับ เอาะบ่ได้เฮ็ดใด รู้จักอ่อมบ่ครับ
อ่อม
อ่อม เนื้อหลายบ่ครับ
บ่หลาย
บ่หลาย อ่อมใส่หยัง ใส่ผัก ใส่น้ำ ใส่เครื่องปรุง น้ำหลายขึ้นบ่ครับ
บ่
หลาย หลายกว่าเอาะบ่
หลาย
หลายกว่า ไฟแฮง